ถ้าไปที่บ้านนี่ใครจะไปร่วมในงานศพ อย่าว่าแต่คนอื่นเราซึ่งเป็นญาติพี่น้องก็ไม่รู้ไปถึงประทำพิธีเสร็จก็กลับแล้ว แล้วเจ้าบ้านก็ต้องนอน อยู่เดียวดายอยู่ ทีนี้บอกจะไปที่วัดนั้นไปวัดนี้ ก็ บอกว่าถ้าเราไปตั้งที่ในอำเภอบันนังสตาไม่มีใครไป กลางวันอาจจะมีคนไปนะ ไปโมทนาเสร็จก็กลับ ทีนี้ก็ตัดสินใจต้องพาเข้าวัดต้องพาเข้าในเมือง ไอ้คนหนึ่งมันบอกว่าถ้าบุญกุศล ของ ลุงบุญ เจ้าของบ้าน ถ้าบุญกุศลแกมีขอให้วัด ที่ให้ความสะดวก ให้ความสะดวกแก่เจ้าภาพที่จะจัดงานนะ ให้ว่างอย่ามีศพเลย แล้วก็พามาไปถึงวัดเมือง ไม่ว่างไปวัดพุทธไม่ว่างไปที่เทศบาลไม่ว่าง ก็พามาที่นี่ วันที่หกพฤศจิกายน ปีสี่สิบเก้า ซึ่งวันนั้น เป็นวันที่อาตมารับนิมนต์ ที่มาเลเซีย ที่กัวลาลัมเปอร์ต้องเดินทางวันนั้นด้วย แล้วก็ไปช่วยดูศพจัดศพเสร็จแล้วบอกฉันไม่ได้อยู่นี่ ต้องไปกิจนิมนต์โน้น ก็ไป กิจนิมนต์ พอไปกิจนิมนต์แล้ว เขาเอาศพ มาตั้ง ก็ไอ้นู้นก็มาแจ้งไว้ก่อน พอฉันออกไปเขาก็เอาศพมา เราไปนอนอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์สองคืนกับท่านเจ้าคุณลำพญา เขาออกข่าว ออกข่าวภาษามาเลเราไม่รู้ฟัง ทีนี้ไปเห็น มัน ไปเห็นสภาพที่หน้าผาที่เราถอยข้างล่างนั้นน่ะนะ โอ้ตรงนี้กูคุ้นคุ้นตาอยู่ แต่ไม่เห็นตัวอาคารเลยนะ มันถ่ายแต่ภาพแบบนี้ แล้ว เป็นที่ไหนแต่ว่าสถานนี้กูคุ้นคุ้นแต่ทำไมไม่คุ้นเราอยู่ที่นี่เลย แต่ว่ามันไม่เห็นตัวอาคารถ้ามันเห็นตัวอาคารเห็นถ่ายกว้างนะ พอได้เห็นอันนี้มันถ่ายแคบๆไปอย่างนี้นะ ก็นั่งนั่งดูอยู่ เดี๋ยวหนึ่งกล้องมันเวียงไปทางนั่นด้านประตูวัด เห็นกำแพงหน้าวัด โอ้ท่านเจ้าคุณ นั้นที่ภาพที่นั่งเรานั่งดูกันที่วัดผมมันมา แล้วมันก็เวียงมาที่เมนที่ บอกนั่นเมนก็เห็นชัดแล้วกลับได้แล้วเรา กิจนิมนต์ที่มาเนี่ยนะ มันจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ต้องไปสนใจแล้วลูกทหารชาวบ้านอยู่เต็มวัด พระเจ้าอาวาสไม่อยู่ ใครจะช่วยตัดสินใจแทน พอขึ้นรถกลับ มาถึงประมาณ